สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ตาแก้วครับทั่วไทยทั่วโลก ฟังสปป.ลาว ส่วนยุโรป อีสานบ้านเฮาภาคกลาง ทั่วไปนะครับเมื่อนี้ตาแก้วพาพี่น้องมา วัดบ้านโศกแมวครับพี่น้อง วัดบ้านโศกแมว มาเดี๋ยวผมสิพาพี่น้องไปเบิ่งพญา พญา พญาเต่า ผู้ใดดวงดีดวงอันนี้ก็สิได้เห็นเลขเห็น เห็นเลขเห็นเบอร์พี่น้องแต่ว่าตาแก้วกับบ่ได้สันทัดดอกในเรื่องเลขเบอร์เนาะ แต่ว่าบ่เป็น ชวนพี่น้องงมงายเด้อ พี่น้องก็ใส่มังไผมังมันเนาะ ใช้วิจารณญาณในการชมเด้อพี่น้องเด้อ พาพี่น้องวัดอยู่ข้างทางข้างทางไปดงหลวงจากดอนสวรรค์ไปดงหลวงเอาไปชมกันเลยพี่น้องวัดนี่เห็นง่ายๆครับพี่น้องนี่ก็เส้นทางระหว่างดอนสวรรค์ไปดงหลวงไปอำเภอดงหลวงนะไปบ้าน น้องนาวพี่น้องที่ผ่านวัดนี่พอดีครับ วัดป่าวัดที่ นี่ครับ วันนี้ก็มองเม่น เผาศพพี่น้อง ไปเข้าไปทางในกันได้พี่น้องบ้านนี่ผมสิพาพี่น้องเข้าไปทางในครับไปเบิ่งพญาเต่าใหญ่ครับพี่น้องเขามาจากนาวัดมหาพญาเต่า ที่เห็นผ่านเม่นมาแล้วก็สิ มาฮอดหมองที่เพิ่นมีพญานาคพี่น้องมีรูปปั้นพญานาคแล้วก็อยู่หันละครับอยู่ฐานพญานาค ห่างจาก ประตูวัดประมาณร้อยเมตรเนี่ยครับใกล้กับกุฏ เจ้าอาวาสมันครับ นี่ก็ผ่านเจ้าแม่ตะเคียนมานี่แหละครับพี่น้อง แล้วก็มาฮอด องค์พญานาคนี่แหละครับ เก้าเศียรแล้วก็อยู่ในฐานนี่ก็สิเห็นพญาเต่าครับพี่น้อง เอามาชมกันเลยพี่น้อง นี่ครับพญาเต่า โอ้ตัวใหญ่เลยครับพี่น้อง พญาเต่าใหญ่ โอ้บกล้าปีนท้องปีนอันนี้แล้ว อ่าเบิ่งกันดูอ่าเดี๋ยวพี่น้อง ผมสิล่องปีนท้องเพิ่นล่องเบิ่งโอ้ โอ้ โอ้พี่น้องเดี๋ยวเดี๋ยว ขออนุญาตเด้อขออนุญาตบาดคำเด้ออย่าให้บาปให้กรรมเด้อโอ้ยพี่น้อง จะเป็นเลขตัวใดล่ะ โอ้คือจังขึ้นขึ้นหนวดเท่นี่ ขึ้นหนวดขึ้นหนวดโอ้ โอ้หนวดนี่ขึ้นหนวดขึ้นหน้าฮะเอาเท่านั้นละพี่น้องผมก็บ่รู้ จะเป็นเลขตัวไหนอ้าวเบิ่งก็ดู อ่าอ่าคอยว่างลงว่างลง เต่าใหญ่พี่น้องพญาเต่าใหญ่ พญาเต่าเขาก็มาเบิ่งเลขเบิ่งหวยเนี่ยแต่ว่าผมก็ บ่ค่อย สันทัดเนาะในเรื่อง ในเรื่องพญาเต่าเลขหวยเบอร์ผมก็บ่รู้พี่น้องมาเบิ่งเอาพี่น้องอยู่วัดบ้านโศกแมวเนี่ยวัดป่าบ้านโศกแมวหม่องที่มีเมรุนี่นะพี่น้องทางไปดอนสวรรค์นี่มันก็เบิ่ง ส่วนพี่น้องมาเบิ่งเลยพี่น้องอยู่ บ้านวัดบ้านโศกแมวตำบลอุ่มหมออำเภอธาตุพนมจังหวัดนครพนมพี่น้องมาเบิ่งเด้อครับมาเบิ่งมาเบิ่ง มาแต่เพิ่นให้อาหารอีหยังบ่ผมก็บ่รู้อันนี้ก็ ทางหลังนี่ก็ ข้างๆกันนี่ก็เป็นพญานาคครับ องค์องค์องค์พญานาค แล้วมาด้านนี้ก็เป็นนั่น เจ้าแม่ตะเคียนพี่น้องตะเคียนทอง น่าสนใจพี่น้องน่าเบิ่งน่าชมน่า แวะมาเบิ่งนะครับพี่น้อง มาบูชามา อันนี้ มาเบิ่งครับพี่น้อง พญานาคเจ็ดเสียนพี่น้องบ่แม่นเก้าเสียนตะแก้วก็เบิ่งบ่คักตะแก้ว พญานาคเจ็ดเสียน เบิ่งกับพญานาคนํนะครับเจ็ดโอ้เจ็ด เจ็ดเสียนเนาะก็เลขเจ็ดเนาะแล้วก็เต่าเต่าก็เป็นอีหยังก็ไล่เอาพี่น้องมีจักขามีหยังก็ พี่น้องก็มาเบิ่งผมก็บ่รู้ อ้าวเชิญพี่น้องมาเบิ่ง เชิญพี่น้องมาเบิ่งแล้วก็ ก็ขอบคุณพี่น้องที่มาเล่นน้ำตาแก้ว ส่วนพี่น้องผมชวนพี่น้องมาเบิ่งกันพญาเต่า มาเบิ่ง และชมนะทางวัดทางว่าผมก็ญาติเจ้าวาดเพิ่นนั่นล่ะเพิ่นญาติเพิ่นก็อยู่ทางเทิงเพิ่นล่ะเพิ่นจำวัดเพิ่นทำ กิจวัตรของเพิ่นอยู่เพิ่นก็ ญาติผมแล้ว อันนี้เพิ่นแล้ว ขอ พี่น้องที่เขามาเบิ่งก็อยู่ดีมีแห้งเด้อครับตาแก้วก็ขอลาไปก่อนครับครับขอบคุณครับ